นิทานไทย
ลูกหมูสามตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีแม่หมูที่อยู่กับลูกหมูสามตัว ลูกๆ ทุกคนโตแล้ว พวกลูกต้องหาเงินเอง แม่เลี้ยงพวกลูกไม่ไหวแล้ว คุณแม่ให้เงินพวกเขาไปเมืองห่างไกลเพื่อที่จะไปสร้างบ้านเอง ลูกหมูสามตัวเลยออกจากบ้านของแม่พวกเขาไปด้วยกัน ระหว่างทางพวกเขาพักใต้ต้นไทรกันสามตัว และพูดคุยกันถึงแผนการในอนาคต
ตอนนี้เรามีโอกาสจะพิสูจน์ตัวเองแล้ว ทำไมเราไม่เดินแยกกันแล้วลองดูล่ะ ใช่ เราจะได้เอาชีวิตรอดด้วยความแกร่งของเรา
หมูตัวที่สามที่ฉลาดกว่าสองตัวนั้นไม่พอใจกับไอเดียที่จะแยกทางกัน เพราะเขารู้ว่าใครก็สามารถเอาเปรียบความไร้เดียงสาของพี่ชายของเขาได้ และพวกเขาอาจจะเจอเรื่อง
พี่ผมไม่เห็นด้วยอะ รวมอยู่ด้วยกันแล้วจะแกร่ง เราไม่ควรตัดจุดแข็งของตัวเอง นายนี่พยายามทำเป็นเก่งตลอดสินะ เรารู้ว่าเราต้องทำอะไรไม่ต้องมาสั่งเทศนา ใช่ ตอนนี้เราไม่ใช่ลูกน้อยของแม่ที่จะคอยฟังนายแล้วนะ
โอเค ผมตกลง ผมมีไอเดียที่จะช่วยเราทั้งสามคน
อะไรนะ
เราจะสร้างบ้านแยกแล้วอยู่แยกกัน จะได้ไม่มีใครมายุ่งเรื่องส่วนตัว
นั่นแหละน้องพี่ นั่นแหละดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมยังพูดไม่จบอะ เราจะสร้างบ้านใกล้กัน ถ้ามีปัญหาอะไรจะได้ช่วยกันไง ดีไหมอะ
ใช่ เขาพูดถูกนะพี่นะ โอเคตกลง แต่ฉันไม่คิดว่าฉันจะเจอปัญหาอะไรหรอกนะ
เช้าวันถัดมา พวกเขาตัดสินใจที่จะเลือกที่จะสร้างบ้านของพวกเขา แล้วก็ออกไปหาไม้ด้วยกันเพื่อการก่อสร้าง
การสร้างบ้านด้วยฟางนั้นจะประหยัดแล้วก็สร้างง่าย ฉันจะได้เอาเงินไปซื้อเตียงนิ่มๆมานอนไง
เขาเลยเข้าไปติดต่อกับชาวนา
ชาวนาชาวนา ผมอยากจะซื้อฟางไปสร้างบ้านใหม่อะ เอาเลย เอาเลย ซื้อเลย
ชาวนาขายฟางให้กับหมูตัวแรก หมูตัวแรกดีใจที่จะได้สร้างบ้าน หมูตัวที่สองเห็นช่างไม้ระหว่างทาง
โอ้ บ้านที่ทำจากไม้จะเย็นกว่าและประหยัดกว่า และเงินที่เหลือจะได้เอามันไปซื้อผ้าปูนิ่มๆ
เขาเลยซื้อไม้จากช่างไม้ และไปสร้างบ้านในฝัน แต่หมูตัวที่สามฉลาดกว่าตัวอื่น เขาตัดสินใจที่จะสร้างบ้านจากอิฐ มันจะได้ทนทานกว่า
ฉันจะนอนบนพื้น แต่ฉันจะสร้างบ้านที่ทนทานเพื่ออนาคต
เขาเลยไปซื้อปูนซีเมนต์กับอิฐมา เมื่อจบวัน พวกเขารวมตัวกันที่บริเวณก่อสร้างและสร้างบ้านตัวเอง หมูตัวแรกสร้างบ้านเสร็จก่อนเช้า
ฉันเป็นช่างที่เก่งมากเลย ฉันสร้างบ้านได้เร็วกว่าอีกสองคนมาก ตอนนี้ฉันจะได้ดื่มชาในบ้านแล้วก็พักผ่อน ทำไมเขาสร้างบ้านเร็วจัง ก่อนเย็นฉันจะต้องสร้างบ้านให้เสร็จเหมือนกันนะ
เขาเลยรีบลงมือทำบ้านไม้ให้เสร็จตอนบ่าย
บ้านฉันทำจากไม้ มันจะแข็งแกร่งกว่าบ้านฟางมากเลย และตอนนี้ฉันจะนอนอย่างสงบในบ้าน
ถึงพี่ชายสองคนใช้เวลาน้อยกว่าในการสร้างบ้าน หมูตัวที่สามก็ไม่สนใจ เขายังสร้างฐานของบ้านอยู่เลย ตอนเช้าเมื่อพี่หมูสองตัวแวะมาที่บ้านเขา พวกเขาหัวเราะน้องชาย
อะไรกันน้อง สร้างบ้านลำบากเหรอ ทำไมไม่ปรึกษาฉันล่ะ
ผมสร้างบ้านที่แกร่งที่สุด มันจะได้แกร่งกว่าบ้านไหนๆ ทนทานทุกสภาพอากาศทุกหายนะและตลอดปี
คิดว่าเราสร้างบ้านไม่แข็งแรง ของนายแกร่งสุดงั้นหรือไง
หมูตัวที่สามไม่สนใจพี่ชาย และสร้างบ้านต่อไป ด้วยอิฐแต่ละก้อนเขาก็สร้างบ้านเสร็จในสัปดาห์ ไม่กี่วันถัดไป พวกเขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในบ้านใหม่ แต่อีกไม่นานหมาป่าเห็นหมูสามตัว และตัดสินใจกินพวกมัน หมาป่าไปหาหมูตัวแรกและเคาะประตู
หมูน้อยให้ฉันเข้าไปหน่อยสิ ไม่อะไม่บอกเลยไม่ให้เข้าบ้าน ไม่ให้ งั้นฉันจะเข้าไป แล้วเป่าบ้านนาย บ้านฉันแกร่งที่สุดนะ อยากทำอะไรก็ทำ
หมาป่าสูดหายใจสุดปอด และเป่าลมใส่บ้านหมูตัวแรก ทุกอย่างปลิวหายไปหมด หมูก็ปลิวลอยไปที่บ้านหลังที่สอง
เกิดอะไรขึ้นคลานเข้าบ้านฉันทำไม
เขาหลบใต้โต๊ะและตะโกน
ปิดประตูเร็วเร็วหมาป่าร้ายกำลังจะกินฉันน่ะเขาอาจจะมาล่าเราก็ได้เนาะ
หมูที่สองวิ่งไปที่ประตูและปิดให้แน่น เขาล็อกประตูอย่างแน่น หมาป่าไปที่ประตูและเคาะประตู
หมูน้อยให้ฉันเข้าไปหน่อยสิ ไม่ ให้ตายยังไงก็ไม่หรอกไม่มีทาง งั้นฉันจะเข้าไป แล้วก็จะเป่าบ้านของนายซะ บ้านฉันแกร่งที่สุด อยากจะทำอะไรก็ทำเจ้าหมาป่าชั่ว
หมาป่าสูดหายใจเต็มปอด และเป่าลมใส่บ้านหมู ทุกอย่างปลิวหายไป หมูรู้ตัวแล้วว่าบ้านของพวกเขาไม่มีหลังคาไม่มีผนัง พวกเขารีบวิ่งหน้าตั้งไปที่บ้านหมูตัวที่สาม
เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมดูกลัวนัก
หมาป่าร้ายเป่าบ้านพวกเราปลิวอ่ะมันน่าจะมาที่นี่มาเป่าบ้านของนายด้วย เราวิ่งหนีกลับไปหาแม่กันเถอะ
เขาไม่มีทางเป่าบ้านอิฐของฉันได้หรอกฉันจะสั่งสอนบทเรียนเขาเองให้มันมาเลยพี่ๆทั้งสองไปหลบซ่อนก่อนอย่าออกมานะถ้ามันเข้ามากินผมในนี้
หมูสองตัวปีนขึ้นตู้ ทันทีที่หมาป่ามาที่ประตูมันก็เริ่มเคาะประตูและผลักประตู
ไปซะเจ้าหมาป่าน่าเกลียดแกไม่มีทางเข้ามาในบ้านฉันได้ไม่มีทาง
ไม่รู้เหรอว่าฉันแกร่งแค่ไหน ฉันจะสูดลมเป่าบ้านแกให้ปลิวฉันเป่าบ้านพี่ๆแกปลิวไปแล้วจะบอกให้
งั้นก็ลองสิแกได้หมดลมก่อนแน่นอนอ่ะไม่มีทาง
หมาป่าสูดอากาศเต็มปอดและเป่าลมใส่บ้านหมูตัวที่สาม แต่บ้านยังอยู่นิ่ง หมาป่าสูดอากาศมากขึ้นและพยายามอีกครั้ง แต่อิฐก็ไม่ขยับแม้แต่นิดเดียว หลังจากที่ลองมากขึ้นเขาก็หมดลมเป็นลมลงพื้น แต่หมาป่าก็กลับขึ้นมายืนอีกครั้ง และถอยไปวิ่งเพื่อที่จะพังประตู พี่หมูเห็นเลยรีบกระโดดลงมา เอาหลังดันประตูด้วยกัน หมาป่าวิ่งด้วยแรงเต็มที่ ปั้ง หมูตัวที่สามเริ่มเปิดประตูช้าๆและเห็นหมาป่านอนอยู่บนพื้น หลังจากนั้นเขาก็ล็อกประตูใหม่
หมาป่าล้มแล้ว มันเป่าบ้านผมไม่พังอ่ะ
ถ้านายไม่ให้เราหลบภัยอ่ะเราคงจะกลายเป็นอาหารหมาป่าไปแล้ว ใช่นายช่วยชีวิตเราเอาไว้
แต่ว่าเขาน่าจะกินผมด้วยถ้าพี่ไม่มาช่วย เราช่วยกันกั้นประตูเอาไว้ด้วยกันนะ
ใช่น้อง พี่เข้าใจผิดเอง ความสามัคคีคือพลัง เราจะต้องอยู่ด้วยกันไม่แยกจากกัน
ทันใดนั้นหมาป่าก็ตื่นขึ้นมาอีกและทำลายประตู
ไอ้หมูพี่น้องช่างกล้า ฉันจะกินพวกแกให้ได้เลย
เขาปีนขึ้นหลังคา และตัดสินใจที่จะเข้ามาทางปล่องไฟ หมูสามตัวได้ยินเสียงเท้าบนหลังคาและเข้าใจว่าหมาป่าจะทำอะไร หมูตัวที่สามเลยจุดไฟที่ปล่องไฟ หมาป่าติดขัดในการลงมาทางปล่อง แต่สุดท้ายก็ลงมาจนได้ เขาลื่นลงมาในกล่องไฟ หมูสามตัวอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป